สวัสดีครับหลังจากที่งวดที่แล้วนะครับผม หวย3ตัวของผมนะครับผมไม่เข้านะครับผมงวดนี้ผมก็เลย เปลี่ยนเป็น2ตัวบนนะครับผมหลักๆงวดนี้จะเน้น2ตัวบนนะครับ แล้วก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับ เด่นนะครับผมเด่นสุดนะครับผม คือ9นะครับผมรองลงมาก็1นะครับ ทั้งหมดก็จะมี8ชุดนะครับ แล้วก็คัดชุดเด่นไว้อีกนะครับผมคัดไว้3ชุดนะครับผมเด่นสุดก็จะเป็น19 09 49นะครับผม ยังไงก็ลองเลือก ดูชอบตัวไหนนะครับผมก็ลองเลือก แล้วก็ มี3ตัวด้วยนะครับผม ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม3ตัวนะครับผมมีทั้งหมด7ชุดนะครับผม ชุดเด่นก็มี3ชุด คัดไว้แล้วนะครับผม งวดนี้เราก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับผม แต่หลักๆนะครับผมงวดนี้ก็จะเน้น2ตัวมากกว่า3ตัวนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมมีโชคในวัน พรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ